กลุ่มโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์นะคะจัดงานไข้เลือดออกยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันนะคะหวังสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกณโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ซึ่งโรคไข้เลือดออกนี้นะคะยังคงเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญของประเทศไทยโดยภายในงานนะคะได้เชิญนายแพทย์ฐากูรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านกุมารแพทย์โรคติดเชื้อในเด็กมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับอาการไข้เลือดออกในเด็กรวมถึงวิธีป้องกันนะคะและการดูแลให้ทั้งครอบครัวปลอดภัยจากไข้เลือดออก ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยได้แขกรับเชิญคนพิเศษนะคะคุณเอมมี่ กลิ่นประทุมมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะพร้อมเล่าเหตุการณ์การติดเชื้อไข้เลือดออกของตนเองและการดูแลตัวเองนะคะรวมไปถึงครอบครัวเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไข้เลือดออกภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ในสถานการณ์ไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขชัดๆยังไม่ออก ปกติมันจะออกปลายปี แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยก็คือว่า ปกติไข้เลือดออกเนี่ยจะมีมันจะระบาดเยอะช่วงประมาณหน้าฝนนะครับ แต่ว่าปีอย่างปีนี้เนี่ยก็ระบาดเยอะตั้งแต่ต้นปีเหมือนกัน เพราะอย่างช่วงมกราเองเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตค่อนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไข้เลือดออกเองเนี่ยเป็นโรคที่จริงๆมันอยู่มันอยู่คู่กับประเทศไทยมานานแล้วล่ะ แล้วก็คนเป็นกันทุกปีนะครับมันมีความรุนแรงหลายความรุนแรงเนาะ มีตั้งแต่คนที่เป็นแบบเบาๆไม่หนักมาก สามวันไข้หาย จนถึงขั้นหนักมากคือไข้สูงมากแล้วก็เสียชีวิตเนาะ มีเลือดออกตามตัวพวกนี้นะครับ ซึ่งพอสถานการณ์มันดูยังค่อนข้างค่อนข้างแย่ในในช่วงปีนี้เนี่ย มันก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าคนที่บ้านเราถ้าเป็นจริงๆเนี่ยเราจะเป็นแบบว่าเบาๆหรือว่าเป็นแบบหนักๆนะครับ ดังนั้นก็ในกรณีที่ถ้าไม่แน่ใจจริงๆอยู่ที่บ้านเป็นไข้แบบสามวันแล้วไข้ยังไม่ค่อยลงเนี่ยครับผมก็แนะนำว่าอาจจะลองมาตรวจกับคุณหมอที่โรงพยาบาลนิดนึงก็อาจจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับอาการของไข้เลือดออกนะครับจริงๆต้องบอกว่าทั้งในเด็กกับในผู้ใหญ่เนี่ยอาการใกล้เคียงกันนะครับก็คือมีหลายมีหลายมีหลายแบบมากเลยตั้งแต่แบบแบบต่ำๆก็คือไข้เฉยๆสามวันหายอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรน่ากังวลเนาะอาการถัดที่บางคนเป็นหนักก็อีกอาจจะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวแล้วก็ยัง สามสี่ วันหายก็อาจจะพอไหวเนาะเริ่มหนักขึ้นมาอีกก็จะเป็นไข้ปวดเมื่อยตามตัวอาจจะเริ่มมีเกล็ดเลือดต่ำแล้วคนกลุ่มนี้อาจจะต้องโดนจากนอนโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการแล้วเนาะแรงขึ้นไปอีกก็อาจจะไข้ปวดเมื่อยตามตัวเกล็ดเลือดต่ำมีเลือดออกอันนี้ก็จะแย่ขึ้นไปอีกจนถึงขั้นสุดท้ายก็คือคนที่มีอาการช็อกก็คือช็อกร่วมด้วยเนาะซึ่งจริงๆในเด็กในผู้ใหญ่เนี่ยอาการทั้ง สี่ สี่ ห้า กลุ่มที่เกริ่นๆไปเนี่ยครับก็เจอได้ทั้งหมดแต่ว่าในคนไข้บางกลุ่มจะเจออาการหนักมากกว่าเช่นโอเคเด็กเล็กอายุน้อยมากๆน้อยกว่าสองขวบเวลาเป็นโอกาสอาจจะหนักได้เหมือนกันนะครับผู้คนสูงอายุอายุมากๆคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าคนที่ น้ำหนักเยอะนิดนึงหรือว่าเป็นโรคอ้วนเนี่ยเวลาเป็นก็มีโอกาสจะเจอแบบเวอร์ชันรุนแรงได้เยอะกว่านิดนึงสำหรับการป้องกันนะครับก็ก็เหมือนกับที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะก็คืออ่ามันมาจากยุงเราก็ต้องไปกันยุงใช่ไหมครับวิธีกันยุงที่ดีที่สุดก็คืออ่าไปหนึ่งไปกำจัดแหล่งยุงในบริเวณบ้านนะครับก็กำจัดแหล่งน้ำนะครับผมแล้วก็เวลาถ้าเราออกไปไหนข้างนอกเนี่ยในกรณีที่เรามันมันกำจัดแหล่งน้ำไม่ได้จริงๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวข้างนอกอะไรเงี้ยผมก็อาจจะต้องระวังตัวเองในการใส่ชุดมิดชิดนะครับผมหรือว่าทายากันยุงไว้นะครับสุดท้ายวิธีป้องกันวิธีประการด่านสุดท้ายที่คิดว่าเออในกรณีที่เราควบคุมเรื่องยุงไม่ได้จริงๆยังไงก็คงต้องเจอยุงบ้างสุดท้ายก็คือการป้องกันด้วยวัคซีนนะครับก็คือการฉีดวัคซีนนะครับปัจจุบันมีวัคซีนไข้เลือดออกที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับฉีดสองเข็มเข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สองห่างกันสามเดือนนะครับโดยที่หลังจากฉีดครบแล้วเนี่ยจะมีภูมิอยู่ได้ประมาณแปดปีเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งเอ่อมันจะลดโอกาสการนอนโรงพยาบาลได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือมันมันไม่ได้กันไข้เลือดออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่อย่างน้อยถ้าเป็นเนี่ยก็แปดสิบคนไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
จริงๆวันนี้พอเขาเชิญมาที่งานเนี้ยเรารู้สึกว่างานนี้เหมาะกับฉันมาก <laughs> เพราะว่าแบบเราเคยเป็น ไข้เลือดออกมากถึงสามครั้ง เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ไกลตัวแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีความรู้หรือว่า รู้ไม่ได้ไม่ได้เยอะพออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะบอกคนอื่นว่าแบบหลายๆคนก็จะคิดว่าแบบเป็นครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็จบหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นถึงสามครั้งก็คือมันเป็นได้สี่ครั้งเลยเป็นสี่สายพันธุ์อะไรเงี้ยเราก็เป็นสามครั้งแล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆด้วยแบบครั้งแรกเราก็ยังไม่ได้เป็นหนักมาก แล้วเราก็ทำตัวชิลเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นมาแล้วพอครั้งที่สองแล้วเป็นหนักแล้วก็เข้าโรงพยาบาลแอดมิด ไข้ขึ้นสูงตัวสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอ่อนเพลียอะไรเงี้ยจนจนถึงขั้นว่าแบบมันเป็นช็อกได้อะค่ะ แล้วก็พอครั้งที่สามก็เป็นอีกคือเราก็แบบโอ๊ยอะไรจะโชค เออจะเรียกว่าโชคดีก็ไม่ใช่ก็ <laughs> โชคไม่ดีที่จะเป็นถึงสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งที่ยังเป็นได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าพอมันมีงานอย่างนี้ที่ที่เป็นงานที่เราให้ความรู้คนนะคะแล้วก็ ยิ่งเขาบอกว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันแล้วเราก็ได้มารู้หลายๆอย่างที่เราสามารถที่จะป้องกันได้แล้วก็มีวัคซีนที่สามารถฉีดได้ ก็เลยอยากจะแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียงอีกทางหนึ่งที่ที่ที่สามารถที่จะบอกคนอื่นได้ว่าวิธีการป้องกันยังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบฉีดวัคซีนเถอะอะไรที่เราสามารถที่จะป้องกันได้ทำได้ทำไปเถอะอย่างเช่นอ่าเรื่องวัคซีนอย่างเงี้ยจริงๆนี่ก็ไม่ได้รู้นะว่าแบบเออว่ามีแล้วก็ หลายอย่างที่เราชะล่าใจอะค่ะหลายๆอย่างที่ที่เรารู้สึกว่าเออมันจริงๆมันคือใกล้ตัวมากๆแล้วเป็นได้ตลอดเวลาแล้วเราก็พอเราเป็นเองมันก็ไม่ใช่ตัวเราที่เราจะแบบชิลอ่ะมันคือคนรอบตัวคนรอบข้างคนในครอบครัวคนที่เรารักอะไรเงี้ยก็ยังสามารถที่จะเป็นได้เราก็เลยรู้สึกว่า เออมันมันต้องบอกต่อกัน แล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเอง ในการที่เราจะไปไหนการที่เราจะเป็นสี่สายพันธุ์การที่เราจะเป็นยุงลาย อะไรหลายๆอย่างแล้วก็อาการต่างๆที่มันสามารถเป็นได้แล้วก็หลายๆอย่างที่อย่างบางคนเคยเป็นแล้วก็ได้แล้วไม่มีอาการเลยก็มีนะคะหรือว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นอาการรุนแรงคือมันสามารถเป็นแบบอาการนิดๆหน่อยๆอะไรก็ก็เป็นได้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะบอกว่าแบบเออมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆคือหลายคนอาจจะไข้เลือดออกไกลตัวหรือเป็นก็ไม่เป็นไรอะไรคือหลายๆอย่างมันก็มีโอกาสที่จะ ที่จะเป็นเรื่องใหญ่ได้ก็เลยอยากให้แบบตระหนักไม่ได้อยากให้กลัวแต่ก็อยากให้แบบเออให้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 ระวังแล้วก็อะไรที่ทำได้ก็คือควรทำการป้องกันก็อย่างอย่างที่เราอาจจะรู้นี่แหละเรื่องเรื่องการโดนยุงกัด ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือกลางคืนเราก็จะชอบคิดว่ายุงยุงลายนี่ออกมาตอนกลางวันอย่างเดียวจริงๆมันเขาคุณหมอก็บอกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแต่กลางคืนมันก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ แหล่งใกล้น้ำหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะเราที่เราที่เราเราพยายามอย่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นแต่ถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วก็อาจจะป้องกันในเรื่องของ ทายากันยุงอะไรที่มันสามารถทำได้ค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือมันมีวัคซีนแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันมีวัคซีนแล้วอ่ะเราก็ฉีดเถอะแล้วที่สำคัญคือมันฉีดแค่สองเข็มครั้งเดียว ก็ก็อยู่ได้ประมาณ แปดเก้า ปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ จะจะลำบากอะไรที่เราจะที่เราจะมาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไข้เลือดออกได้ สองเข็มห่างกันแค่สามเดือนอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบยากเกินไป
และสำหรับประชาชนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกนะคะ ได้ที่ช่องทางการติดต่อของทางโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์ได้เลยนะคะ